สวัสดีนักเดินทางทุกคน วันนี้เรามาตอบคำถามสุดๆฮิตของคนที่วางแผนเที่ยวจีนกัน นั่นก็คือ ไปเที่ยวจีนช่วงไหนดีที่สุด งั้นอย่ารอช้า ไปดูกันเลย ฤดูไม้ผลิช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม อากาศสบายลายเหมาะกับการเที่ยวจีนมากกาย แถมยังได้ชมดอกไม้บานสะพรั่งทั่วประเทศเลยล่ะ ลองนึกภาพเดินเล่นในสวนลูกพีชสุดอลังการที่เมืองหนิงชี่ หรือไปเที่ยวเทศกาลดอกซากุระที่เมืองอู่ฮั่นสิ รับรองว่าสวยจนต้องร้องว้าว สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปวิวสวยฤดูไม้ร่วง โดยเฉพาะเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน น่าจะเป็นตัวเลือกที่ใช่เลย ใบไม้เปลี่ยนสีที่กำแพงเมืองจีน หรือเทือกเขาหวงซานนี่สวยงามสุดๆ อีกอย่างคืออากาศเย็นสบายเดินเที่ยวได้เพลินจิน แต่บอกเลยว่าฤดูร้อนและฤดูหนาวก็มีเสน่ห์ไม่แพ้กันนะ ฤดูร้อนช่วงเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม อากาศจะร้อนและคนเยอะหน่อย แต่ก็เป็นช่วงที่มีเทศกาลสนุกจุมากมาย อย่างเช่นเทศกาลแข่งเรือมังกร แค่ต้องเตรียมน้ำดื่มให้พร้อม และเตรียมตัวลุยไปทุกการผจญภัย ส่วนฤดูหนาวเหมาะสำหรับคนที่ไม่กลัวความหนาวช่วงเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ภาคเหนือของจีนจะกลายเป็นดินแดนมหัศจรรย์ในฤดูหนาวเลยล่ะ คุณสามารถไปเล่นสกีที่ฮาบินหรือไปชมเทศกาลน้ำแข็งสุดอลังการได้ ด้วยแค่เตรียมเสื้อผ้ากันหนาวไปให้พร้อมก็พอ สรุปแล้ว ไม่ว่าคุณจะชอบฤดูไม้ผลิฤดูไม้ร่วง ฤดูร้อน หรือฤดูหนาว จีนก็พร้อมต้อนรับคุณโดยประสบการณ์มากมายในทุกฤดูกาลก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการไปเที่ยวจีน ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ รอฟังเรื่องราวการผจญภัยของคุณอยู่นะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ